เดี๋ยวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่อยู่ในช่อง SCR Tonkla 2 อ้าว สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการ เล่น Parkour ใน Roblox เช่นกัน ซึ่งคลิปนี้ผมจะเก็บ ใน3/5ของทั้งหมด ฉะนั้นนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด like กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วย ตอนนี้ได้292ขั้น ก็เท่ากับ300ขั้น แต่ผมก็เคยชินแล้ว มา วันนี้จะเอาเพิ่มอีก150ขั้น ประมาณนะ ร้อยละ3/5ของ725 725หาร5เท่ากับ1 1 2 140 144คิดผิดก็ไม่เป็นไรนะ ทุกคน725คิดก่อน125ใช่ไหม ประมาณ125เดี๋ยวคิดใหม่725 1 1 2 2หาร5เป็น4 145ฉะนั้นวันนี้ก็จะเพิ่มอีก145นะครับ วันนี้ก็จะเพิ่มอีก145ทำไปเรื่อยๆต่อเมื่อดูความยากเอาแต่ให้ดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะ โดนนิ้วเดียวนี่ถือว่าไม่รอดแหละ ทุกคน โดนแค่นิ้วเดียวเอง หรือบางทีก็ยังไม่ทันได้โดนด้วยแต่ น่าจะอยู่ใกล้ไป มา ต่อ ยิ่งเยอะยิ่งยาก แต่ยิ่งยากก็ยิ่งดี นะ มาอุ้ย300แล้ว300เรียบร้อย ผมจะทำได้หรือไม่ ผมจะดูแบบ ผมจะเห็นทุกอย่าง ว่ามันจะเป็นยังไง ในด่านนี้ยากนะ ฉะนั้นเราก็ต้อง หน้าเนี่ย โดนนิดเดียวนี้โดนเลยนะ เฮ้ยเกือบแล้วเกือบไม่พ้นทุกคน เกือบไม่พ้นจริงๆ หน้านี่ ดูดิ ด่านนี้ยากมาก เรียบร้อย เสร็จ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวต่อ หน้านี่ ยังไม่ทันได้โดนเลย คือเราแค่กระโดดโดนเฉยๆ ลองดูนะ เดี๋ยวรอดูด่านต่อไป ให้เดี๋ยวดูหาด่านก่อน นี่ ดูนะครับว่าต้องรอบคอบขนาดไหน ดูนะ แต่นิดเดียว ดูนะครับ ทุกคนดูนะ ดูทุกคนนะ นี่ไง ยังไม่ทันได้โดนเลยทุกคน ยังไม่ทันได้โดนเลยไปแล้ว ฉะนั้นต้องรอบคอบกะดี อย่างหลังจากที่เราเห็นแล้วก็ต้องรู้ด้วย พักคอก็ไม่ยาก ฉะนั้นผมก็ต้องทำให้ได้ นะครับ หน้าเนี่ยเรากระโดด แล้วมันผมกะไม่ถูกไง แล้วมันก็เกิดแบบนี้ คอยดูใหม่นะ โดนนี่ไป นี่ไงยังไม่ทันได้โดนเลยเอาใหม่ เอาใหม่เผื่อบางทียังไม่ได้ดู นี่ไงยังไม่ได้โดนเลย โดนแค่ห่างกันแค่นิ้วเดียวก็ตายแล้ว ฉะนั้นบอกแล้วว่าต้องกาสติ ลองเล่นแบบนี้ดู นี่ ลองเล่นแบบนี้ดู แต่ก็ตายได้ แต่ก็ต้องกะสติ แล้วก็ดูว่าอันไหนจะทำให้เหยียบแล้วตาย โดยเฉพาะอย่าตกนี้ไม่เอาเลยนะ แต่ที่โดนนี้ก็ได้อยู่เพราะบางทีโดนนิดเดียวตายเลย แต่ก็อย่าให้ตกแล้วกัน ตายวิธีเดียวเท่านั้นก็คือโดน วันนี้ยากอะด่านนี้ยาก แต่เราก็บรรลุมาจนถึง ขั้นที่325แล้ว ต่อ327ตอนนี้ 44.9% แล้ว เราจะเห็นหมดทุกอย่าง เฮ้ยจะเปิดเทอมแล้วนะ โรงเรียนเปิดวันที่16โรงเรียนอื่นก็มีไหม โรงเรียนอื่นเปิดวันไหนบอกด้วย แต่โรงเรียนผมเปิด16พฤษภา ฉะนั้นต้องดูให้ดีนะครับ ฉะนั้นเวลาเรียนก็ตั้งใจเรียน เชื่อฟังคำสั่งสอน ถ้าเป็นป.ปลายนี้ยิ่งต้องเน้นเป็นหลัก คือเดี๋ยวจะมีสอบเข้าไง สอบเข้าไม่ได้ก็ไม่ว่าไงแหละ มา เดี๋ยวมาดูอ้าว คอยดูนะ ยังไม่ทันได้โดนเลย ดูดิ นี่ไง แค่โดนแค่นี้ใช่ไหม แค่โดนแค่ตรงนี้อย่างเดียวก็ตายแล้ว หรือแค่ไปเตะมันก็ตายแล้ว ดูดิ แป๊บนึง เฮ้ยผ่านด่านเฉยเลย เอาอันนี้ดีกว่า คือเราแบบ วันนี้ต้องซูมใกล้ๆหน่อย เฮ้ย 46% แล้วเหรอ อีก 14% ก็จะจบคลิปแล้วนี่ ตกได้ คือตายได้นี่ แต่ก็ต้อง อ๋อ มันเลื่อนได้ ลืมไป คือผมยังไม่รู้ตัวว่ามันเลื่อนได้ เฮ้ย มันเลื่อน ทำไมเลื่อนช้าจัง รอแป๊บหนึ่ง นี่ไง มันเลื่อนแหละ แต่มันเลื่อนช้าไง ก็เลยเราเลยไม่รู้ นี่ 46.2 หน้าไง แค่เตะมันก็ตายแล้ว ถ้าเราโดนอันสุดท้ายมันก็ยิ่งนานเข้าไปอีก เพราะอันแรกเราก็โดนแต่อันสุดท้ายมันก็แย่ลงเรื่อยๆ เฮ้ยมันตกได้เหรอ อ๋อคือเราต้องเหยียบเฉพาะสีเหลือง คือตกแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะ ด่านง่ายๆอย่าตกแล้วกันทีเนี้ย ด่านนี้ง่ายมาก แต่แค่มีความรอบคอบเฉยๆนี่โดนได้ นี่โดนได้ ไปต่อ342และ อันนี้ต้อง มีสติแล้วกันทีเนี้ย ต่อไปนะครับขั้นที่343ต่อไปขั้นที่344เราน่าจะไม่อย่าโดนกระจก เพราะมันจะตก ฉะนั้นมันก็ยิ่งยากเข้าไปอีก346 347หน้าเนี่ยมันตก เฮ้ยมันตกได้ไงอะ10 นาทีแล้วนะครับ10 นาทีแต่ก็ได้ 7.8% ได้เพิ่มอีก 7.8% ต่อไปนะครับ 48% แล้ว อีก 12% จะเสร็จแล้ว แต่มันก็ง่ายๆนะ ง่ายๆ แค่กะความรอบคอบเฉยๆไม่มีความรอบคอบมันก็นานขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยเขาไปไกลแล้ว ขอดูหน่อย เฮ้ยหรือเราต้องมาเริ่มใหม่ใช่ไหม ขอดูแป๊บหนึ่ง ใช่ไหมเราจำ แป๊บหนึ่ง เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ ถูกไหม ถูกอันนี้ไหม จำไม่ได้แล้ว เฮ้ยไม่ใช่ จำไม่ได้แล้วอะ ยังไงดี แป๊บหนึ่งนะ คือเราจำไม่ได้เลยว่าเราอยู่ไหน เฮ้ยเราอยู่ตรงไหน แป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้เราไปกด ไม่กี่ใครอยู่อะ โอ้เราต้องมาลงอีก ลงทางอีก แป๊บหนึ่งนะ อ๋อรู้แล้ว เรากลับมาเกิดใหม่แล้ว ทุกคน เรากลับมาเกิดใหม่แล้ว ถ้าเราตายนะ มา ได้แล้ว เรียบร้อยแล้วทุกคน เราหาวิธีการได้แล้ว ต่อไปเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆ 48แล้วเหรอ เฮ้ย ง่ายนะ ง่ายไหม ง่ายเนาะ 48.9 อ๋อ มันสว่างขึ้นนี่ ทุกคน มาต่อ ตอนนี้นะครับ 49.7% นะครับ อีก 7.3% เฮ้ย อันนี้โดนไม่ได้อะ มาต่อ ตอนนี้ได้ครึ่งทางแล้วนะครับ 1/2 ของแมป และผมจะเก็บให้ได้ ผมจะเก็บให้ได้ 3/5 ผมจะเก็บให้ได้ 3/5 เพราะ 1/2 มันน้อยกว่า 3/5 ไง ถ้าเราเปรียบเทียบอะ 1/2 น้อยกว่า 3/5 ต่อ 50.4 และทุกคน จะง่ายๆเอง แต่มันจะง่ายหรือเปล่า แล้วก็เพิ่มไวมาก มันก็เพิ่มไวขึ้นเรื่อยๆ 50.7 ทุกคน 50.8 50.9 เฮ้ยไวนะเนี่ย มาต่อ 51.1 51.1 อีก 8.9% ก็จะเสร็จแล้ว ง่ายๆ เฮ้ย อ๋อ มันสูงขึ้นดิ แสดงว่าเราไปชั้น3แล้วนะ นี่มันมีกี่ชั้นนะ เลยเรา อ๋อ เราอยู่ชั้น3แล้ว เราไปชั้น3แล้ว แล้วเราก็ต้องดูทางเลี้ยวด้วย ต่อ 51.7 เฮ้ย อ้าว ดันไปตกไปตรงท้ายๆเนี่ยแหละ ท้ายๆแต่ก็แย่ลงเรื่อยๆใช่ไหม ต่อไป มันไปไม่ได้เหรอ อ๋อ มันถอยหลัง ทรายมันถอยหลังทุกคน ต่อไป หน้าไง ยังไม่ทันได้โดนอะไรเลย ถ้าเราพลาดตรงท้ายๆนี้คือเสียเวลาเยอะ พลาดตรงแรกก็ดี แต่ถ้าพลาดตรงท้ายๆมันก็จะเสียเวลาไปเยอะขึ้น เนี่ยยังไม่ได้ทันได้โดนอะไรเลย ฉะนั้นเราต้องอยู่ริมสุด พลาดตรงท้ายๆไม่ดี เพราะมันจะเสียเวลา เพราะตรงท้ายๆนี้ถือว่าเราชินแล้ว ต่อ 52.6 แล้ว 52.8 ฉะนั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วย คือ มัน เฮ้ย มันบางขึ้นเรื่อยๆ หรอ อ๋อ มันได้นี่ แป๊บหนึ่ง นี่โดน สีส้มไม่ได้ อย่าโดนสีส้มนะครับ ต่อไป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 เรื่อยๆ ต่อไปครับ ต่อไป นี่ อ๋อ นึกว่าพื้นมันอยู่ข้างล่าง ที่ไหนได้พื้นมันอยู่ข้างบนอยู่แล้ว โอ้นี่เสียวอะ เสียวไม่อยากไปเลยอะ ผ่านไปได้นะ 53.9 จะได้แล้วมั้ง 54% ทุกคนดูดิ แต่มันก็ เที่ยงคืน 54.3 ทุกคน วันนี้เราเข้าไปข้างในเลยนะ วันนี้เราเข้าไปข้างใน 55แล้วเหรอ เฮ้ยไวนะเนี่ย แป๊บเดียวก็ 55% 5% ทำได้ ผมจะทำไปเรื่อยๆ 55.2 ต้องเหยียบแค่ เส้นนี้เท่านั้น บอกแล้วมันยาก ต่อไป อ้าว โอ้โห อะไรเนี่ย ด่านนี้มันเริ่มไกลขึ้นไง แล้วเราทำยังไงดีเนี่ย โอ้โห อ๋อเรากระโดดข้ามไปได้ หน้าเนี่ยตายอีกแล้ว ตกอีกแล้วครับทุกคน แล้วมันตกได้ไงอะระยะแค่เนี้ย หรือว่าเราหลุดอะไรสักอย่าง ขอร้องอย่าพลาดตรงท้ายๆ มันจะไปเริ่มจุดใหม่ อันนี้ อ๋อ คือมันจะทำให้มันง่ายขึ้น ทำให้มันง่าย ต่อครับ ต่อไป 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 56.1 แล้ว เฮ้ย 56.1 นี้ไวนะ แต่มันเหยียบสีอ่อนไม่ได้ ต้องเหยียบแต่สีเข้มเท่านั้น เฮ้ยมันยากจังเลยอ่ะ อ๋อมันจางได้ ต่อไปนะครับ ตอนนี้นะครับก็ 56.3 แล้ว แป๊บเดียวเองทุกคน อีก 3.7% แต่ผมอัดมา 22 นาที คือมันไวไปมั้ง โอ้ มาถึงแล้วมัน พุ่งไวมากอะทุกคน แต่ผมไวกว่า นี่ 56.8 อ้าว เฮ้ยมันเลื่อนอ่ะ เฮ้ยมันเลื่อน ทุกคน รอแป๊บหนึ่ง อันนี้เหยียบได้เฮ้ยมันเหยียบไม่ได้ดิ อ๋อมัน เฮ้ยมันกระโดดได้ไงอ่ะ อ้าว แสดงว่ามันมีบั๊ก แสดงว่ามัน หน้าเนี่ยมันมีบั๊กจริงๆ แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยมันกระโดดเองได้ไงอะ โอ้ โอ้มันลำบากนะเนี่ย มันกระโดดได้เองอะทุกคน โอ้มันเพิ่งมา ต่อ เจอกับ กระโดดบ่อยเกิน ทุกคน มาต่อ คือที่กระโดดเองคือผมไม่ได้กดอะไรเลยนะ มันกระโดดเองเลยนะ ไม่เข้าใจว่ามันกระโดดเองได้ไง นี่ผมไม่ได้กดเลยนะ อันนี้คือผมกด แต่ไม่รู้มัน ผมไม่ได้กดแล้วมันกระโดดเองได้ไง อันนี้คือขึ้นไปแล้ว ขึ้นชั้น4แล้วเหรอแป๊บเดียวเอง ขึ้นชั้น4แล้วเหรอ อ๋อ มีสไลด์ มีสไลด์ลืม หน้าเนี่ยตกได้ไงนี่ อันท้ายๆนั่นเนี่ย คือเราแค่ไม่รอบคอบเฉยๆ คือเราดู ทางมันแคบๆไง อ๋อ มันจะเปลี่ยนตามสีรุ้ง คือผมตกตรงเนี้ย ตกทางท้ายๆอีกแล้ว คือทำไมเราชอบมาตกแต่ทางท้ายๆ แป๊บหนึ่งนะ เราต้องเดินช้าๆแหละ พอหลังๆเราก็ตก คือแค่เราปีนขึ้นบันไดนะ แต่ผมเมื่อยมือแล้ว ทำยังไงดี แป๊บหนึ่งนะ คือผมชอบไปตกแต่ ทางท้ายๆ ได้แล้ว แล้วก็สไลด์ลงไป นี่ไง แล้วพอสไลด์แล้วมันก็ตกทุกคน ไปต่อจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียว แต่มันจำกัดไง เราต้องดูให้ออกก่อน ว่าอันไหนแข็งอันไหนบาง เราว่าน่าจะเป็นอันนี้ ได้แล้ว เสร็จต่อไปจะหมดแล้ว แป๊บเดียวเอง เฮ้ยนี่เป็นหัวใจที่มันเอียง คือด่านนี้มันน่าจะง่าย แต่ก็สำเร็จ ด่านนี้น่าจะไปพลาดต้นๆแล้วก็ท้ายๆ ต่อ 58.5 แล้วทุกคน จะเสร็จแล้ว อีกนิดเดียว แต่นี้มันตก แล้วมันก็ตกไปอีกชั้นหนึ่ง ดูนะครับ ดูให้ดีนะครับ ดูซิว่าผมจะทำได้ไหม เขาจะปรับให้มันง่ายๆ ไปต่อ จะเสร็จยังเนี่ย อ๋อมันปีนได้ลืม ดูดิ ผมมองไม่ทันไง นึกว่ามันปีนไม่ได้59แล้วอีกนิดเดียว เฮ้ยนิดเดียวเองอะ อีกนิดเดียวเอง59 59.1 เนาะแป๊บเดียวเอง ง่ายๆจัง 59.2 ต้องระวังให้ดี 59.4 หน้าเนี่ยยังไม่ทันได้โดน ต่อ 59.5 59.6 โอ้มันซิ่งเลยนะ เราอย่าไปพลาดตรงท้ายๆ ไม่งั้นมันจะเสียเวลา และตอนนี้นะครับผมก็ถึง 60% แล้ว ฉะนั้นนะครับคลิปจบแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย โอ้ต้องใช้อวตาร R15 เหรอ ไปแล้ว